สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์ การแพทย์แผนไทยสุขภาพและสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษมีเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพทางการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ คลิปนี้ก็จะเป็นการนำเอาการใช้อุปกรณ์พื้นฐานในการตรวจร่างกายทางคลินิก Equipment for Physical Examination อันจะนำไปสู่การวินิจฉัยโรคที่แม่นยำมากขึ้น เชิญติดตามชมได้เลยครับ การเป็นแพทย์เราเนี่ยมันต้องมีทั้งฝีมือแล้วก็มีทั้งเครื่องมือ การใช้อุปกรณ์พื้นฐานในการตรวจวินิจฉัยโรคก็จะมีความสำคัญ อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าการใช้อุปกรณ์พื้นฐานในการตรวจร่างกายทางคลินิก Equipment for Physical Examination การตรวจร่างกาย คนไข้หรือการตรวจร่างกายทางคลินิก ในทางการแพทย์แผนไทยเราใช้ทั้งดูคลำเคาะฟังขยับวัดครบเลยนะครับเทคนิคการตรวจร่างกายเนี่ยดูคลำเคาะฟังขยับวัดนี่ถือเป็นฝีมือ นะเป็นฝีมือเป็นทักษะกับอีกอันหนึ่งที่จะมาช่วยในการดูคลำเคาะฟังขยับวัดก็คือเครื่องมือคือ equipment นะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ อุปกรณ์พื้นฐานในการตรวจร่างกายทางคลินิก ถ้าเราเป็นหมอแผนไทยหรือหมอแผนปัจจุบันเองนี่ก็ประยุกต์บางส่วนก็ใช้อยู่แล้วในทางการแพทย์แผนไทย แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกระบุไว้ชัดเจน บางส่วนก็ประยุกต์จากเครื่องมือในปัจจุบันที่มีใช้ ซึ่งแผนปัจจุบันก็ใช้กันอยู่ก็เอามาได้ การใช้อุปกรณ์พื้นฐานเหล่านี้เราควรจะต้องใช้เป็น ก็คือหูฟังหรือ stethoscope นะปรอทวัดไข้ ไฟฉาย ไม้กดลิ้น หรือสำลีนาฬิกาที่บอกเวลาเป็นวินาทีได้ ยิ่งเป็นนาฬิกาเข็มก็ยิ่งดีนะฮะเพราะมันจะดูง่าย ตาชั่งวัดน้ำหนัก ที่วัดส่วนสูง เข็มกลัดซ่อนปลาย เครื่องวัดความดันโลหิต ค้อนทางการแพทย์ ส้อมเสียงช่วยตรวจการได้ยิน วงเวียน วงเวียนเนี่ยก็สามารถช่วยตรวจของระบบประสาทได้ เหรียญบาท เหรียญห้า เหรียญสิบเนี่ยก็ช่วยตรวจระบบประสาทได้ แล้วก็บรรทัดวัดองศาเพื่อจะดูการเคลื่อนไหวของข้อต่างๆด้วย นี่ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ สำลีนะสำลีเนี่ยเอาสามารถเอามาแตะเพื่อดูตรวจประเมินการรับสัมผัสแบบแผ่วเบาเขาเรียก light touch ได้ หรือลูกกุญแจเนี่ยเอามาตรวจปฏิกิริยาตอบสนองของ reflex บาง reflex เช่น reflex ที่ ฝ่าเท้านะ ที่เขาเรียกว่า Babinski sign เนี่ยก็ได้นะก็เป็นการตรวจความรู้สึก และที่นิยมใช้ในการตรวจความรู้สึก แล้วก็หาง่ายราคาไม่แพง ก็คือเข็มกลัดซ่อนปลายหรือ safety pin เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตรวจความรู้สึกเจ็บปวด และความรู้สึกสัมผัส คือปลายแหลมอะเอาไปแตะเอาปลายแหลมไปแตะ ก็คือ การตรวจว่ามันเส้นประสาทที่เกี่ยวกับการรับความรู้สึกเจ็บปวดหรือเพนมันทำงานไหม แต่ถ้าเอาตรงทู่ๆของมันตรงหัวที่มันมนๆนะเอาไปแตะ อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นลักษณะของการสัมผัสแผ่วเบาหรือ light touch นะครับ อันนี้ก็นิยมใช้กันมากในการตรวจร่างกายง่ายๆ การตรวจโดยปลายแหลมไม่ต้องทำให้เจ็บนะครับ แค่แตะการรับสัมผัสได้ว่ามีรู้สึกว่ามีมันก็คือเส้นประสาทที่รับสัมผัสความเจ็บปวดมันทำงานแล้วที่ไปแตะจนจิ้มจนเป็นแผลนะครับ วงเวียนวาดรูปที่เราเห็นลูกๆหลานๆน้องๆเขาใช้กันเนี่ยนะ เราสามารถเอามาใช้ตรวจความรู้สึกของสมองใหญ่ หรือ cortical sense ได้โดยการเอาวงเวียนเนี่ยซึ่งปลายแหลมสองข้างเนี่ยนะครับ เอามาเอามาแบบเนี้ยแบบเนี้ยวางแบบเนี้ยนะวางแบบเนี้ยวางแบบนี้นะครับ เอาแบบนี้ แล้วก็สามารถบอกได้ว่าไอ้จุดที่สัมผัสเนี่ยจุดเดียวหรือสองจุด ปกติถ้ามันห่างห่างกันเนี่ยน้อยกว่าห้าเซนเนี่ย ร่างกายเราจะบอกสมองเราจะบอกได้แค่จุดเดียว แต่ถ้ามันเกินกว่าห้าเซนเราต้องบอกได้สองจุด แต่ที่สำคัญจะบอกสองจุดได้หรือจุดต้องสำคัญว่าเราลงตรงเนี้ย ลงสัมผัสเนี่ย ลงสัมผัสตึ๊กเนี่ย มันเท่ากัน นะมันเท่ากัน ไม่ใช่ลงตรงนี้ทีแล้วลงนี้ทีใครก็บอกสองอยู่แล้วนะต้องลงนี้ลงนี้อย่างเงี้ยก็บอกสองงั้นเวลาตรวจเราก็ต้องลงให้พอดี แล้วก็ดูซิว่าน้อยกว่าห้าเซน หรือมากกว่าห้าเซนเนี่ยครับนี่ก็เป็นการใช้วงเวียนตรวจการทำงานของสมองใหญ่ เรียก cortical sense นะครับ เรียกวิธีการตรวจนี้ว่าการแยกแยะสองจุด หรือ two point discrimination เครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งก็คือส้อมเสียง Tuning Fork ของแผนปัจจุบันเขาใช้กัน ของแผนไทยก็อาจจะไม่มีเป็นอุปกรณ์ที่ทำจากเหล็กหรืออลูมิเนียมนะครับ เพื่อตรวจการได้ยินอย่างง่ายๆ คือเวลาเคาะไปแล้ว มันจะมีเสียงดังวิ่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 งอ่ะนะเสียงอาจจะดัง เสียงทุ้มเสียงแหลมก็มีให้เลือกหลาย ถ้าเสียงทุ้มเนี่ยเขามักจะต้องใส่ตุ้มเหล็กข้างบนด้วย แต่ถ้าเสียงแหลมก็ไม่ต้องนะครับ บางทีก็ไม่เคาะกับโต๊ะเขามีไม้เคาะไม้ด้วยเคาะปุ๊บมันจะมีเสียงดัง เราก็เอามาตรวจนะให้คนไข้หลับตา แล้วก็ตรวจดูว่าได้ยินเสียงไหมได้ยินข้างไหนได้เอามาไว้ตรงกลางได้ยินเท่ากันสองข้างไหมอย่างเงี้ยนะนี่ก็เป็นการตรวจ การได้ยินนะฮะซึ่งถ้าไม่ต้องใช้เครื่องมือเลย การตรวจง่ายๆที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยก็คือเนี่ย การใช้สีนิ้วเนี่ยสองข้าง ให้คนไข้หลับตาแล้วเราไปสีนิ้วให้เขาได้ยินเนี่ย สีสองข้างบ้างข้างเดียวบ้างเราลองถามเขาที่เขาได้ยินไหมเนี่ยแต่ไม่ใช่ดีดไม่ใช่ดีดแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ยนะ นะแต่ใช้สีเฉยๆเนี่ยเนี่ยใช้สีแบบเนี้ย มันก็ได้ยินละแต่ถ้าใช้ส้อมเสียงมันก็จะตรวจได้เยอะขึ้นเพราะว่าบางทีใช้ส้อมเสียงเนี่ยให้ได้ยินเอาวางวางในอากาศเนี่ย เสียงได้ยินเท่ากันไหมบางทีเสียงได้ยินไม่เท่ากันเราก็คิดว่าไอ้หูข้างใดข้างหนึ่ง เสียเพราะประสาทหูเสียจริงไหมอาจจะไม่ใช่แต่พอเราเอามาแตะบนหน้าผากเสียงมันจะผ่านกระดูกด้วย เพราะถ้ารูหูอุดตันเสียงผ่านอากาศไม่ดี ไอ้ข้างที่มีขี้หูอุดตันหรือมีอะไรอุดตันมันก็ได้ยินน้อยลง ไม่ได้ยินน้อยลงแต่ถ้ามาผ่านกระดูกเอามาผ่านกระดูกปุ๊บเสียงไปเท่ากันการได้ยินเท่ากันนั่นแสดงว่าการที่ไม่ได้ยินข้างที่ไม่ได้ยินนั้นไม่ได้เป็นที่ประสาทหู แต่มันเป็นที่การอุดตันของรูหูมากกว่าเนี้ยมันก็จะช่วยในการแยกแยะได้จากการใช้ส้อมเสียงในการตรวจร่างกายคนไข้นะครับ เครื่องมือชิ้นต่อไปก็คือเครื่องวัดความดันโลหิตบางคนเรียกชื่อไม่ถูกนะไม่เคยได้เรียกชื่อนะเรียกแต่เครื่องมือวัดความดันเครื่องมือวัดความดันมันชื่อว่า sphygmomanometer นะครับซึ่งเครื่องมือวัดความดันโลหิตเนี่ยของเดิมก็เรียกเป็นความดันโลหิตแบบเชิงกลเป็นแบบ manual นะครับ non invasive mechanical sphygmomanometer อันนี้ก็ต้องใช้งานร่วมกับหูฟังต้องมีหูหูฟังหรือ stethoscope ช่วยด้วยแล้วต้องมีการฝึกทักษะนะครับซึ่งแบบนี้มันจะมีทั้งแบบแบบเป็นประหลอดนะสำหรับตั้งโต๊ะหรือแบบเป็นหน้าปัดนาฬิกาเราคงเห็นเป็นแบบหน้าปัดนาฬิกาหรือบางทีใช้ประหลอดนั่นแหละแต่หน้าปัดตัวเลขมันขึ้นมาเป็น ดิจิตอลเลยก็ได้พวกนี้ก็เป็นเครื่องมือวัดความดันโลหิตแบบเชิงกลคือเรายังต้องไปจัดการเช่นเราต้องไปพัน พันผ้าเขาเรียกพันคับพันผ้าเสร็จแล้วก็บีบนะบีบเพื่อให้ความดันมันสูงสูงสูงจนความดันมันสูงกว่าความดันเลือด หูฟังที่เสียบอยู่ที่แปะฟังอยู่จะไม่ได้ยินเสียงพอเราค่อยๆผ่อนผ่อนผ่อน ให้ความดันที่รัดเนี่ยมันลดลงจนความดันมันเท่ากับความดัน ตัวบน ตัวบนคือหัวใจซีกซ้ายบีบตัวมันจะได้ยินเสียงตุ๊บแรกอันนี้คือความดันโลหิตตัวบนแล้วมันก็จะตุ๊บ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 ไปตุ๊บพอตุ๊บสุดท้ายที่หายไปนั่นคือความดันตัวล่างแล้วเราก็จะผ่อนไปเรื่อยๆนะตัวนี้ก็จะได้วิธีวัดเป็นความดันโลหิตแบบเชิงกลนะครับ แต่ในโลกปัจจุบันนี้นะโลกของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราก็จะมีเครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติเรียก non invasive automate sphygmomanometer นะเป็นเครื่องมือวัดความดันโลหิตที่มีระบบตรวจวัดค่าความดันโลหิต แล้วก็อ่านผลเป็นระบบดิจิตอลเดี๋ยวนี้มีทั้งวัดแบบวัดที่ต้นแขนนะเราเคยเห็นไหมไปแล้วสอดเข้าไปเลย สอดไปพันปุ๊บมันกดปุ๊บมันก็จะรัด ปล่อยลมเข้ามา แล้วมันก็จะรัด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 เราสักพักมันก็ ผ่อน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 ใช้หลักการเดียวกันแต่มันทำอัตโนมัติให้นะครับหรือมันมีรุ่นที่ทำวัดที่ข้อมือก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็นิยมวัดที่ต้นแขนซึ่งเส้นเลือดมันใหญ่กว่ากันนะเป็น brachial artery เส้นเลือดนี้ก็จะชัดเจนกว่านี่ก็เป็นรูปแบบของเครื่องมือวัดความดันโลหิตเห็นไหมฮะวัดแบบเชิงกลวัดแบบดิจิตอลวัดที่ข้อมือวัดที่ แขน เครื่องมือที่เริ่มต้นก็คือเครื่องมือที่วัดแบบใช้ประหลอดแบบเชิงกลนะฮะก็จะมีลูกยางไว้บีบเพิ่มแรงดันนะจะมีไอ้คัพหรือตัวพันแขนมีสายเชื่อมต่อแล้วก็มี แท่งประหลอดเพื่อจะบอกว่าแรงที่ดันเนี่ยดันให้ประหลอดเคลื่อนที่ขึ้นไป กี่มิลลิเมตร ถ้ามันดันประหลอดเคลื่อนจากเดิมไปหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรความดันเราก็เท่าความดันหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรประหลอด คือดันประหลอดให้ขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าแปดสิบมันก็คือความดันของเราก็แปดสิบมิลลิเมตรประหลอดดันให้ประหลอดขึ้นไปแปดสิบมิลลิเมตรอันนี้ก็คือหลักการของการวัดความดันแต่ว่าเดี๋ยวนี้พวก manual หรือแบบที่เห็นโดยการทำเองทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ใช้ stethoscope มาเสียบหูฟังด้วยแทบไม่ค่อยเจอแล้วนะครับนะเพราะเราปรับไปใช้ระบบอัตโนมัติกันซะเยอะแล้ว อีกอันก็คือไม้บรรทัดวัดมุมการเคลื่อนไหว อันนี้เขาเรียก goniometer ในแพทย์แผนปัจจุบันเขาจะใช้กันเยอะในกลุ่มของหมอ orthopedic หรือหมอศัลยกรรมกระดูกกับหมอ rehabilitation หมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูไอ้เจ้าตัว goniometer ก็คือไม้บรรทัดวัดองศาการเคลื่อนไหว ก็ใช้วัดความก้าวหน้าความเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนไหวในมุมต่างๆของข้อต่อว่าขยับได้มากได้น้อยนะเช่นข้อไหล่เรามันต้องไปได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมฮะมันก็ต้องไปได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือการยกแบบนี้ยกได้เท่าไหร่นะครับหรือข้อศอกเรางอกี่องศางอมันต้องงอได้หมดเหยียดต้องเหยียดได้หมดถ้างอเหยียดแล้วได้แค่นี้งอได้แค่นี้องศาเอามาวัดเอาไม้วัดองศามาก็จะบอกได้ว่าเรามีข้อติดไหล่ติดข้อติดหรือเปล่านะเคลื่อนไหวได้มากเคลื่อนไหวได้น้อยเกินไปหรือเปล่างอได้สุดเหยียดได้สุดไหมนี่ก็ใช้เครื่อง โกนิโอมิเตอร์หรือไม้บรรทัดวัดมุมในการเคลื่อนไหวได้ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะบอกการเคลื่อนไหวได้เพราะฉะนั้นในทางของการนวดซึ่งจะมีการรักษานวดบำบัดเพื่อจะแก้ไขปัญหาการเคลื่อนไหวของข้อข้อติดเนี่ยก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้โกนิโอมิเตอร์เนี้ยเข้ามาได้เครื่องมือถัดไปที่ง่ายๆก็เครื่องชั่งน้ำหนักเครื่องวัดส่วนสูงวัดรอบเอวนะอันนี้ก็ในแผนปัจจุบันเขาใช้เยอะเพราะว่าการวัดน้ำหนักเมื่อมาเทียบกับส่วนสูงเอาส่วนสูง กับน้ำหนักมาคำนวณหาค่าดัชนีมวลกายหรือค่า Body Mass Index บี เอ็ม ไอ นะก็เอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัม หารด้วย ส่วนสูงเป็นเมตรนะเช่นหนึ่งร้อยหกสิบเซนก็ หนึ่งจุดหก เมตรสองครั้งนะก็คือ หนึ่งจุดหก ยกกำลังสองหารสองครั้งค่าที่ได้ก็จะเป็นค่าดัชนีมวลกายที่จะประเมินคร่าวๆว่าเราผอมหรืออ้วนหรือท้วมอะไรเงี้ยนะปกติคิดง่ายๆถ้าต่ำกว่ายี่สิบห้าก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าสามสิบขึ้นไปก็ถือว่าอ้วนว่าบางตำราก็อาจจะคิดละเอียดเป็นซอยย่อยกว่านี้ก็ได้ไอ้วัดรอบเอวเนี่ยก็จะช่วยได้เพราะว่าในการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดูค่า บี เอ็ม ไอ อย่างเดียวนะแต่เขาดูเรื่องรอบพุงหรือรอบเอวด้วยว่ามันจะมีผลต่อ โรคทางเมตาบอลิซึมหรือ metabolic disease เช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานอะไรพวกนี้มันก็จะสัมพันธ์กัน เครื่องมือง่ายๆตัวหนึ่งที่ใช้ประกอบในการตรวจเพื่อจะดูในช่องปากดูคอดูลิ้นดูฟันดูทอนซิลนะคอแดงไหมทอนซิลโตไหมก็คือไม้กดลิ้นหรือที่กดลิ้นไม้กดลิ้นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะทำเป็นสแตนเลส เป็นแผ่นเป็นเหมือนคล้ายๆไม้แหละแต่เขาเรียกไม้กดลิ้นแต่มันเป็นสแตนเลสเพื่อที่จะเอาไป อบฆ่าเชื้อได้มันก็ซื้อมาแล้วก็ใช้ได้นานเพราะใช้วิธีฆ่าเชื้อหรือใช้วิธีแช่แอลกอฮอล์ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้แต่สมัยใหม่ก็จะมีการทำโดยใช้คล้ายๆไม้เสียบไอติมนะเป็นไม้กดลิ้นที่ใช้แล้วทิ้งเลยก็ได้อันนี้ก็ใช้ในการตรวจได้ไฟฉาย ไฟฉายเนี่ยที่เราใช้กันในส่องไฟฉายเนี่ยนะครับก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องมือตรวจ ร่างกายคนไข้ได้แต่ไฟฉายที่ดีควรจะเป็นไฟฉายหลอดเล็กดวงไฟเล็กเพราะเราจะนำมาใช้ส่องที่ลูกตาคนไข้และเวลาส่องเราจะส่องลูกตาทีละข้างไม่ใช่ส่องสองข้างเพราะนั้นถ้าโอ้โหไฟฉายส่องกบมันใหญ่มากส่องไปปุ๊บมันเห็นทั้งหน้าเลยเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันจะแปลความการตอบสนองของรูม่านตาของตาซ้ายตาขวาได้ยากมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ไฟฉายที่เป็นดวงเล็กๆแต่มีความสว่างส่องทีละตา ส่องตาซ้ายดูตาซ้ายตาขวา ว่ามันมีปฏิกิริยาตอบสนองของรูม่านตาไหมส่องตาขวาดูตาซ้ายตาขวาว่ามันมีการตอบสนองของรูม่านตาไหมซึ่งปกติรูม่านตาต้องตอบสนองต่อแสงก็คือหดเล็กลงนะเล็กลงนะทีก็อาจจะอยู่ที่ สามถึงห้า มิลก็จะเล็กลงไป เป็นไงบ้างครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ